ยิ่งเครียดมาก ยิ่งเสี่ยงหลายโรค ความเครียดเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าปล่อยให้ความเครียดแวะเวียนมาหาเราบ่อยเกินไป มักจะพกโรคร้ายมาฝากด้วยค่ะ โรคที่มาพร้อมกับความเครียด ระบบภูมิคุ้มกันจะต่ำ เครียดมากป่วยง่าย เพราะความเครียดจะไปลดการผลิตเม็ดเลือดขาว และลดประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว ที่เป็นกำลังสำคัญของร่างกายในการต่อต้านเชื้อโรคต่างๆ เครียดมากปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ในภาวะเครียด กล้ามเนื้อของเราจะเกิดอาการหดเกร็งโดยอัตโนมัติ เกิดความเมื่อยล้า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามมานั่นเองค่ะ เครียดมากปวดหัวเรื้อรัง เพราะความเครียดส่งผลให้เกิดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อช่วงบริเวณหัวคอบ่าไหล่ เป็นผลให้เกิดอาการปวดหัว ถ้าเป็นบ่อยๆเข้า ก็อาจเป็นอาการปวดหัวเรื้อรัง หรือพัฒนาไปเป็นไมเกรนได้ค่ะ เครียดมากทำลายระบบย่อยอาหาร ทำให้หลอดอาหารบิดเกร็ง เพิ่มความเสี่ยงโรคกรดไหลย้อน กระตุ้นกรดในกระเพาะมากขึ้น จนกัดกระเพาะเป็นแผลได้ หรือหลั่งกรดน้อยลงตอนย่อยอาหาร ทำให้ท้องอืด และยังเอื้อกับการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียชนิดร้ายในระบบย่อยอีกด้วยค่ะ เครียดมากผมร่วง ความเครียดสะสมส่งผลให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมีผลให้เส้นผมอ่อนแอลงได้ นอกจากนี้ความเครียดรุนแรงยังอาจทำให้รากผมเข้าสู่ภาวะพักตัว ไม่ยอมสร้างเส้นผมใหม่ และทำให้เส้นผมหลุดร่วงจากรูขุมขนได้ง่ายด้วยค่ะ เครียดมากเสี่ยงโรคอ้วน โรคเบาหวาน ก็เป็นเพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลจะปรับให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด เลยทำให้ร่างกายต้องการกักเก็บพลังงานเอาไว้มากๆ จึงกระตุ้นให้ร่างกายอยากกินมากขึ้น สะสมไขมันในร่างกาย ความเครียดเรื้อรัง จึงเพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วน และโรคเบาหวานได้นั่นเองค่ะ เครียดมาก เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ นอกจากฮอร์โมนความเครียดที่มีผลให้ร่างกายสะสมไขมันและคอเลสเตอรอลมากขึ้น ในภาวะเครียดร่างกายเราจะหลั่งอะดรีนาลีนออกมาด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันเลือดเพิ่มขึ้น ทั้งสองปัจจัยนี้ล้วนแต่เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ทั้งแบบที่ค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นโรคเรื้อรัง และแบบเฉียบพลัน หรือที่เรียกว่าหัวใจวายได้ค่ะ อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรัง จนบั่นทอนความสุขและสุขภาพคุณนะคะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาอาการเครียดจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย มีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญในการปรับสมดุลสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมน ผ่อนคลายความเครียด ช่วยให้ทนต่อความกดดันได้ดี ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า